ชาวนาอยากกินสะเดา ลงทุนมากเลยชาวนา ขึ้นไปเก็บสะเดา ยอดกำลังสวยงามเลย
แต่ที่มันบอก อยากจะแอคว่ะ บอกให้มันได้เยอะ
ยอดเยอะมากเลย ชาวนา ยอดสะเดาสวยมากเลย โอ้โห เก็บตามท้องไร่ท้องนาค่ะ โอ้ย ชาวนาลงทุนมากเลย สูงมากเลย ชาวนา ใช้ถุงมาครับ ช่วยกันเก็บสะเดาครับ เอาไว้ไปกินกับน้ำพริกอร่อยนะ กินลาบก็อร่อย ผู้พาเก็บใส่ถุงครับ โอ้ไหนดูไหนดูเก่งมาก
เฮ้ยอะไร
มังกรเก่งมากเลยครับ
ไอ้อ้วนนี่มัน
โอ้เก็บสะเดามาแล้วโอ้อย่างเยอะเลย มีแต่สวยๆ โอ้ มีทั้งยอด มีทั้งออกดอกโอ้ สวยมากเลยครับ ผู้ผาสวยไหมลูก
อืมสวยอยู่
สวยมากเลย โอ้